สวัสดีครับผมนี่เรามาดูกันนะครับ Binamars เกมที่เหมือนว่าจะตายดันไม่ตายครับรอดมาได้แบบ ฉิวเฉียดแล้วก็เหรียญขึ้นมาแบบน่าเซอร์ไพรส์มาก นี่ฮะ ก็ขึ้นมา100 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ วิ่งในกรอบนี้จนมีขาอัปเดตเกี่ยวกับ patch ที่จะเข้านะครับก็คือรูปภาพมังกรใหม่ แล้วก็มี patch ลักษณะของรูปแบบ gameplay ที่จะออกที่ใจเล่นนะครับ มันก็เลยทำกราฟ new high ขึ้นมาแบบ นี่ฮะ2 เท่ากันเลยทีเดียว นะครับขึ้นมา 100% นะครับผม แล้วก็ตอนนี้จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ3 0.3 0.4 0.39 0.4 ราวๆนี้อยู่ ประมาณ2 วันแล้วครับ นะครับ ถ้ากราฟนี้ก็ประมาณวันกว่าๆเนี่ยจะน่าจะอีกวันก็คือกราฟประมาณนี้ซึ่ง ยังลุ้นอยู่ว่ามันจะทำ high ใหม่ได้ไหมทับนี้นี่คือ high เก่านะครับ พอเกมออกจะเป็นยังไงอีก13 ชั่วโมงหรือ4 ทุ่มวันนี้นะครับ จะปล่อยให้เล่น ตัวโหมดของ beta นะครับผม นี่ มันเป็นยังไงนะไอ gameplay มันที่จะให้เราเล่นนะครับมาดูกันตัวของ Binamars เล่นมอนะครับแล้วก็ทวิตนะครับนี่ฮะนี่มังกรตัวใหม่ที่ จะเปลี่ยนจากตัวมาตัวเก่านะแล้วก็นี่ตัวเต็มวัยเหรอ นี่ฮะ มันประมาณนี้นะ สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปผมนะครับตอนนี้ก็ทำไว้แล้วอีกอันนะ นี่ ก็เป็นลักษณะตะลุยด่านเหมือนเกมมือถือที่เคยเห็นกันใช่ไหม-1 1-2 1-3 1-4 จน 1-10 แล้วก็เข้าไปผ่านชนะหรือว่าเข้า dungeon มาเนี่ยผมก็ไม่รู้นะไอ้ที่วับวับไปไหนนะครับเพราะไอ้ข้างนอกเนี่ยมันเป็นลักษณะของ แบบธรรมดาอยู่แล้ว warp นั้นอาจจะเป็น dungeon หรือเปล่าหรือไปฆ่าบอสหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะครับ รอดูแล้วกัน ซึ่งช่วงนี้แหละที่กราฟมันจะขึ้น เมื่อ gameplay ออกมากราฟก็จะน่าจะยังไงนะครับน่าจะลงหรือถ้าออกมาแล้วต้องจ่ายค่าแก๊สเหมือนกับตัวของ dungeon swap อะครับก่อน patch จะออกก็กราฟวิ่งสวยอยู่นะพอเกมออกมาปุ๊บต้องจ่ายค่าแก๊สค่าเหมือนกับพนันลงไปว่าต้องจ่ายอะไรเท่าไหร่เยอะจ่ายเยอะพอสมควรแล้วเล่นแล้วของหาย คนหมดความศรัทธากราฟก็ดิ่งลงครับอันนี้ก็ต้องดูกันเนาะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง Binamars ดูกราฟอีกทีนะ นี่ครับ เกมเข้า ตัวภูคอย6 โมงของวันที่27นะครับ เวลาก็ตามนี้ นี่27 เดือนก่อน นี่ก็ใช้เวลาประมาณ 14 วันนะครับ เกมออกเล่น beta ก็กราฟมันเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ก็ มันก็เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมนะครับปึ๊บแล้วก็พอทำสามเหลี่ยมขึ้นขึ้นลงลงอันนี้ก็มีข่าวไม่ดีนะ จริงๆมันน่าจะสวิงอยู่ตรงนี้ เยอะๆหน่อยแล้วก็มีข่าวไม่ดีทำให้กราฟมันแกว่งเยอะ เพราะเกมนี้มันไม่ได้หลายวันนะครับ กว่าจะออกมาเนาะถ้าเขาขยันปล่อย patch ปล่อยอะไรลักษณะของเกมให้คนได้รู้มันก็จะไม่แกว่งเยอะแต่ที่แกว่งเยอะตรงนี้เป็นลักษณะของที่เขา มีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ภาพนะครับ จนมาเห็นว่า Binamars เปลี่ยนรูปแบบตัวละครก็ขึ้นมาปลื้ดแล้วก็มี beta ที่จะออกมา แล้วช่วงนี้ก็นิ่งๆนะครับ ช่วงนิ่งๆที่มันเคี่ยว Binamars น่าจะตายไปแล้ว แต่ผมก็ฟาร์มนะ ส่วนตัวละครผมเนี่ยผมก็ฟาร์มอยู่ตลอดนะครับ ผมก็ซื้อตั้งแต่ช่วงที่มัน 0.19 นี่ช่วง 0.19 ประมาณกราฟตรงนี้แหละที่ผมจะเข้าซื้อตอนนั้นนะผมก็ฟาร์มอยู่นี่กี่วันแล้วล่ะ ก็10ถ้าฟาร์มช่วงนี้ที่ผมซื้อช่วงนี้ใช่ไหมผมก็ฟาร์มอยู่ประมาณกี่วันแล้วนี้ก็ 14 วันไม่ถึงดินี่มัน 11 12 13 14ก็เกือบ 14 วันแล้วนะ ก็ 15 วันมันจะโตเต็มวัยนะครับ เราจะดูได้ไหมว่าตัวละครเรากี่วันแล้วนะครับ มาดูกันหน่อย คือไม่รู้ว่าใช่เข้าช่วงนั้นจริงหรือเปล่านะคือผมอาจจะเข้าช่วง 19 ช่วงนี้แต่ ผมว่าผม 19 ไหนวะจำไม่ได้แล้วนะ มันมี 19 2 ช่วงนะ ช่วงนี้และช่วงนี้ ถ้าช่วงนี้ก็ 11 วัน นะครับ 11 วันลองดูมาดู EXP กัน อันดับแรกเราต้องถอน Binamars ออกจากฟาร์มก่อนนะครับ ดูครับ ตอนนี้ยังไม่มีตัวเต็มวัยดู แต่ตัวนี้ออกมาขี้เหร่ <laughs> เต็มวัย เลี้ยงดีเกินอ้วนพีเลยครับ ส่วน fairy ก็ยังไม่มีเนาะตัวมานี่มีตัวเต็มวัยแล้ว แล้วก็เปลี่ยนรูปตัวนี้ไป แต่ใครที่เข้ามานะครับ จะซื้อตัวมาก็ อะไรเนี่ย Marketplace อ๋อ มีตรงนี้ให้ดูเพิ่มขึ้นมานะครับอ๋อมีขายตัวเต็มวัยด้วย แล้วก็มี Equipment นะครับ ก็คือถ้าใครเข้ามานะครับ ก็จะ Baby มา อันนี้จะเปลี่ยนรูปไปยังก็คือเปลี่ยนรูปไปแล้วครับ มันจะไม่ได้เป็นมาตัวเดิมแล้วนะ ใครจำรูปมาตัวเดิมได้มั้งน่ารักน่ารักหน่อย ตอนนี้เป็นดูเป็นหน้าโหดไปเลย ปีกมันมี2อันแล้วมันจะบินยังไงเนี่ยเวลาบิน มันบินแล้วปีกมันจะชนกันไหม มันไม่ใช่เครื่องบินนะ พวกมังกรมันจะต้องใช้ปีกกระพือนะครับ ถ้าเป็นปีก2ชั้นอย่างนี้มันบินชนกันไหม ขำๆนะ ก็อาจจะบินไม่ได้นะครับ ไว้เดิน นะครับ ดูแล้วตัวนี้ส่วนตัวนี้ไม่บินนะบินไม่ขึ้นนะครับ ปีกเล็กตัวพุงใหญ่มาก ตัวนี้ก็คงจะไม่บินนะ คงจะอยู่ในน้ำ <laughs> Fairy นี่บินมัน ส่วนตัวนี้ก็น่าจะไม่บินเหมือนกันนะหนักเขานะครับมังกรนี้จะไม่บินนะมังกรเกมนี้มีตัวนี้อยู่เป็นผีเสื้อหรือเปล่าไม่ใช่มังกร นี่เห็นเหรียญไหมฟาร์มดีนะเกมนี้นะก่อนหน้านี้มันค่า APY อยู่ที่
เรียนไปต่างเรียนให้เสร็จแล้วค่อยกิน
287 อันนี้ 335 ซึ่งก่อนที่ผมฟาร์มช่วงแรกมันประมาณ400เลยนะ
ไม่ใช่กินไปปลางเรียนไปปลาง
ครับประมาณ400เลยแล้วก็ค่าอัตราการ drop ตัวนี้จะ drop มากกว่าตัวนี้นะแต่ตัวนี้จะแพงกว่าเพราะมันมีค่าอันนี้อยู่เนาะค่า APY ในการที่จะฟาร์มมากกว่าอยู่หลายเลยครับเห็นไหม ส่วนตัวนี้อะไรเนี่ย มันฟาร์มอะไร Coming soon ยังไม่รู้นะฟาร์มอะไรนะครับ อาจจะเป็น rare item หรือเปล่า ไม่รู้มาถอนดูซิผมถอนตัวไหนถอนตัวนี้ก่อนดีกว่ามันจะเป็นยังไงเพราะตัวนี้มีตัวใหญ่นะเราจะได้รู้ว่าเป็นตัวใหญ่หรือยัง กดคืออะไรเนี่ยไปต่อ จ่ายค่าแก๊สไปครับกี่บาทล่ะ 0.0016 คูณ 11,000 17 บาทเลยเหรอ ถอนแล้วมันจะเป็นยังไง นี่ค่าพลังงานนะครับ เห็นไหมเนี่ยจะมีค่าพลังงานอยู่ ก็ อีก 200,000 กว่า มันใช้เวลา 15 วันในการฟัก นะครับ อีก 200,000 กว่า วันหนึ่งฟาร์มกี่ EXP เนี่ย 1 2 9 6 0 0 0 หาร 15 ฟาร์มวันละ 86,000 นะครับ 86,000 1 0 2 4 9 7 4 หาร 86,000 ฟาร์มมา 11 วันนะเกิด 12 วัน ใช่นะผมก็เข้าแสดงว่าผมก็เข้ามาช่วงที่ High 2 High 9 ที่ 2 นะจำผิดไปแล้วนะครับนี่ฮะ 11 วันแล้วนะผมฟาร์มอยู่ ก็ถ้าขายก็น่าจะอยู่ราคาอีก 4 วันถึงจะเล่นได้ผมก็ยังเล่นไม่ได้เนาะ อ๋อแต่ตัวนี้ผมซื้อต่อเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวอันนี้แต่เราก็ซื้อต่อเข้ามานะมางั้นผมขอถอนอีกตัวแล้วกันนะก็คือมันยังไม่โตเต็มวัยเหมือนกันแล้วมั้งอีกตัวหนึ่งถอนด้วยตอนนี้เราจับเราปอกเบิดไข่มาได้นะครับอันนี้ถูกกว่า อันนี้ค่า แก๊สแพงอยู่นะ 0.0015 คูณ 11,000 16 บาท มาแล้ว นี่ อ๋อก็ใกล้เคียงกัน เฮ้ย EXP เท่ากันเหรอ2ตัว 1024 1296 102 1296 ก็วันนั้นน่ะเล่าให้ฟังนิดนึงผมก็ซื้อ Binamars มาเหรียญนะประมาณ 3,000 ไม่ถึงแหละประมาณเกือบ 3,000 แหละทีนี้ผมก็ปลอดไข่ตัวนี้ไป 2,000 ได้มาตัวนี้แต่ราคาขายอยู่ที่ 1,500 ก็คิดว่าขาดทุนไป 500 ละนี่ Binamars ผมซื้อไข่ใบที่ 2 ไม่พอผมก็เลย ทำการเก็บตัวที่ราคาไม่ถึงพันนะครับซึ่งช่วงนั้นน่ะไอตัวเนี้ยไอตัวทูสเลตเนี่ยมันจะแพงกว่าตัวแฟรี่อยู่นะครับ1150 120อันนี้ก็แพงอยู่นิดนึงนะครับแพงกว่าผมก็ ซื้อตัวนี้ ในราคาที่950ช่วงนั้นนะ นี่ถ้ามาคิดทุนต่อตัวกันตอนนั้นตัวนี้ทำราคาเท่าไหร่950คูณ 0.19 คูณอันนี้ได้180เหรียญนะ2 5,700เราซื้อมันด้วยราคา 5,700 ส่วนอีกตัว ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะถ้าเราขายเลยนะกำไร 5,700 นะกำไร 5,700 นี่คือทุนเรานะครับตอนนั้นนะส่วนตอนนี้จะทำกำไรไปเท่าไหร่ละ1200คูณ ราคาเหรียญ 0.39 คูณ 0.39 คูณอุ้ยโอ้ร้อยกี่เหรียญกี่ร้อยร้อยเท่าไหร่เหรียญเมื่อกี้คูณ32 14,000นะครับ ตอนนี้ ทุน ตอนนี้149776กำไรตอนนี้นะถ้าขายตอนนี้เลยนะลบ5,700 9,000นะครับกำไร 9,000 9276กำไรก็ กำไรเราวันละพันเนาะ ถ้า11วันที่เราถือไว้เนาะแต่ตัวเนี้ยคงไม่ได้กำไรนะครับมาดูที่ได้กำไรไหมทุน 2,000 นะครับอันนี้เป็นทุน 2,000 นะถ้าเป็นตัวของฮอนนะ เนี่ยทุนเรา 2,000 แต่จริงๆมันได้ 1,450 แต่ไม่รู้ว่าขายได้ไหมนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้มันขายง่ายหรือขายยากคือไม่ได้บอกว่าขายตั้งไว้กี่วันนะที่จะขายนะครับพวกนี้มันเพิ่งฟาร์มนะ มาดูซิตัวไหนที่มันใกล้ๆสุดแล้ว ก็ เรานี่เหมือนแก่สุดนี่เราสู้ๆกับช่วงนี้ของเขานี่ 2,700 เราดีเท่าไหร่ ตัวฮอนเรา 2,700 ของเราดี 5,100 โอ้ของเขา นี่825นี่เกือบเล่นได้แล้วเนี่ย ตัวที่เล่นได้แล้วมีตัวไหมก็ถ้าจะซื้อนะแต่ดูครับราคาตัวพวกที่นั่นก็จะแพงขึ้นนะใครอยากซื้อ <laughs> ใครจะซื้อขนาดนี้นะ เกือบเล่นได้แล้ว ถ้าผมขายเหรอผมจะขายตัดราคาตัวนี้ ตอนนี้ก็ยังอ๋อนี่เป็นไตเลยนะ แต่พวกนี้ทำไมมันตั้งราคาถ้าแพงไปนะ ก็ ถ้าซื้อขนาดนี้ก็ยังพวกทุน 0.14 อ่ะ ถ้าราคาอยู่ ถ้า EXP ขนาดนี้ ทุนประมาณ 0.14 ทุนขาลงรอบใหม่นะครับ แต่เนี่ยน่าจะทุนใกล้ๆผมแหละ แต่อย่าลืมว่ามันก็ ขึ้นกราฟตรงนี้อยู่ 2 วันเนาะ เนี่ย ใครที่ถืออยู่ 11 วัน ส่วนใครที่ตรงนี้ เนี่ยมีไฮ2อัน ใครที่ได้ตรงนี้นะ โอ้ 11 วัน ฟาร์มมา 11 วันแล้ว นี่แค่กี่วันเนี่ย 31 30 31 2 วันทำไฮใหม่ จาก low ใหม่เลยครับ จาก low แรกนะครับ low แรกไปถึง high ใหม่ ใช้เวลา 2 วัน จากข่าวไม่ดีเป็นข่าวดีนะครับ นี่ก็ข่าว ช่วงเปิดเหรียญมาซื้อ แล้วก็ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงข่าวไม่ดีไหม ไม่เป็นไร ผมก็ใจ ปั้มนะ ถือไว้ทั้งที่รู้ก็ตอนนั้นรู้แล้ว สวยแล้วว่าข่าวไม่ดี จะบอกอะไรดีแล้วตอนนี้ นี่ ส่วนตัวนี้ก็เริ่มไต่ราคามาใหม่ครับ จากหยุดปรับปรามการโดนแฮ็กไว้ได้จะขึ้นมา 12 แล้ว แล้วผมก็ทำขายต้นไม้ผมแล้วนะ ผมขายได้ 139 PVU เนาะ 139 PVU นี่เป็นเสียใหญ่ไปแล้ว มันโดนดอกเบี้ยไป <laughs> โดนหักภาษีไป 2% ได้โดนหักไป
น้ำตั้งดีๆลูก
4 ใบ ได้ 84 ใบนามา ตอนนี้ก็ที่ฟาร์มเมื่อกี้
ได้ลูก
84 อันนี้มันฟาร์มประมาณ 3 วันนะ ผมถอนไปแล้วไปซื้อไปขายหมูไว้มันก่อน คูณ 32 คูณ 0.39 นะเมื่อกี้ 1,048 บาท อ๋อ อย่าลืม โอ้ ต้องไปฝากให้ต่อนะ อีก 2 วัน อย่าตั้งไว้เฉยๆ ฟาร์ม จ่ายดอกใหม่ เนี่ยดอกทำไมดอกทำไมตัวนี้มันจ่าย ค่าฝากแพงกว่าตัวของฮอนตัวแพงกว่านะ <laughs> 0.001751 คูณ 32 เอ้ยโทษ คูณ 10,000 เดี๋ยว 0.001751 คูณ ไม่รู้ 12,000 ยังนะ เดี๋ยวดูดิ เข้า Bitkub นะครับ Bitkub ผมเข้ากับมือถืออยู่นะ ตอนนี้ราคา อ๋อ ตกมาอีกนิดนึงเมื่อวานผมดูอยู่ 11,700 นี่ 11,600 อ้าวคิดเต็มๆแล้วกัน คูณ 11,620 บาทอะถ้าคิด 11,000 อะถ้าคิด 10,000 เมื่อกี้เท่าไหร่ 11,000 0.001751 คูณ 11,000 19 บาท เมื่อกี้ก็ 20 ใช่ไหมทีนี้ก็ 21 21 confirm ไปก่อน ค่าแก๊สก็แพงอยู่เนาะ confirm แล้วก็ฝากไปแล้ว ต่อไปก็ตัวนี้ตัวนึง ตัวนี้เท่าไหร่ เมื่อกี้ 20 บาท ตัวนี้ 0.17 เท่ากัน อันนี้เหลือ มันอยู่ที่ช่วงเวลาของค่าแก๊สที่คนทำธุรกรรมนะครับ ถ้าเข้าตอนที่ราคาถูกก็ถูก เข้าตอนที่ราคาแพงก็แพง ซึ่งเราไม่รู้นะ เราเพียงแต่ดู rate แล้วถ้ามันแพงก็อย่าเพิ่งกดนะครับ อย่าลืมดูตรงนี้เด็ดขาดนะ ยิ่งถ้าใครเล่นพวก Ethereum <laughs> อย่าลืมดูก่อน อย่ากดเร็ว อย่าเอาเร็วนะ โอเค แค่นี้แหละมั้งวันนี้ มาบอกข่าวเฉยๆว่ามันเป็นยังไงนะ Binamars ที่อัปเดตขึ้นมาแล้วก็ทำไมราคามันถึงวิ่งในชาร์ต CoinMarketCap มีไหม มีไหม Binamars มีนะครับ 44.44 โอ้เลขสวยมาก ดูเลขจักรวาลก็มา ถ้าเราเปิดพวกหน้าแรก แล้วเข้าไปที่ Play to Earn มันจะมาไหม แล้วเข้าไปที่ 7 วันนี้ที่สูงสุดก็ไม่ขึ้นนะ แอบอยู่ แอบซุ่มขึ้น ไม่มีใครรู้ได้ เพราะมันไม่รู้ว่ามัน Play to Earn ยังไงหรือเปล่า เลยไม่เป็น Play to Earn NFT ล่ะ ถ้า Binamars เราจะไปดูยังไงเนี่ย มันจะขึ้นยังไง ขนาดเรตติ้งสูงนะ น่าจะโชว์ให้ใครได้รู้กันหน่อย จะได้เข้ามาช่วยกันดึงราคานะครับ ต้องประกาศให้มวลชนมนุษยชาติรู้ มี volume ไหม 24 ชั่วโมงนี้ ก็ไม่มีนะครับ ซื้ออยู่กี่คนเนี่ยพวกเราดึงราคาอยู่กี่คนเนี่ยแท้ขึ้นนะ อย่าลืมนะเกมพวกนี้ เกมทุกเกมนะครับ ถ้าคนสนใจคนเข้าไปเล่น คนให้ราคามันก็จะมีนะ ถ้าพวกเราไม่มีให้ราคามันก็จะไม่มีครับ เพราะมันเริ่มที่เหรียญละไม่กี่บาท ไม่กี่สตางค์นะครับ ดังนั้นอยากให้เกมไหนดังก็เข้าไปซื้อเหรียญเข้าไปช่วยๆกันนะครับ ให้มันเข้ามายังพวกหน้าแรกๆของเว็บดังๆ เนี่ย ตอนนี้ไม่เห็นเลย แต่เกมอื่นดันที่ยังไม่มีราคาเหรียญก็โผล่มาแล้วเห็นไหม เดี๋ยวดูเว็บนี้ด้วย Play to Earn อันนี้เว็บนี้ก็บอกเกมที่นี่ขึ้นมาแล้ว กราฟสวยเลยครับ โอ้ มันดูจากวันไหนเนี่ย ดูจากวันแรก <laughs> 2,882% ใครเข้าวันแรกก็ได้เรทขนาดนี้คือถอยรถไฟออกมาขับเล่นในบนถนนได้เลยครับ ดู <laughs> เฟอร์รารี่คงจะน้อยไป เทสลาคงน้อยไปถอยรถไฟฟ้ามาเลยดีกว่า นี่ เชน ขึ้นไลฟ์แล้วนะครับ หมายถึงว่าจะเริ่มเล่น แต่จริงๆมันจะขึ้น beta อย่างเงี้ยนะ หรือว่ายังไม่เข้าเล่นก็เลยขึ้นไลฟ์หรือเปล่า อันนี้ Play to Earn นี่เป็นดูเว็บเกมที่เล่นเพื่อได้ตังค์นะ ซึ่งเห็นไหมกดในนี้ Play to Earn ขึ้น แต่ในหน้า CoinMarketCap Play to Earn ไม่ขึ้นทั้งที่มีเหรียญขายอยู่ มันลักษณะการ ทำงานของเว็บของเขามันไม่เหมือนกัน แต่เราก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ ส่วนมิดนี่ก็ทำเหรียญได้ดีอยู่นะ เริ่มไต่ขึ้นนะครับ คือมันตกมาตั้งแต่เริ่มให้เราเข้าไป รับ AirDrop แล้วก็มันทำ high มาตอนนั้นนะแล้วก็ลงมานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะตีขึ้นมาใหม่ใช่ไหมดูตามนี้เนี่ยมิดเนี่ยเริ่มขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ก็รับ AirDrop แล้วก็ลงมา แล้วขึ้นใหม่ ใครที่ซื้อตอนที่ให้รับ AirDrop ก็น่าจะ ซื้อช่วง high แล้วครับ เนี่ย high ก็คือ high new high เลย ก็ดูกราฟแล้วกันนะเนี่ย ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเข้าซื้ออีกช่วงหนึ่งครับ จริงๆ ถ้าตามหลักแล้ว AirDrop ปุ๊บใช่ไหมรู้อยู่แล้วล่ะพอ AirDrop หมดกิจกรรม หรือว่าหมดการลงทะเบียนหรือลงกันเสร็จเกือบทุกคนแล้วเนี่ย หรือหมดข่าวที่ปล่อยออกมานะ เพราะเวลาออกข่าวเขาไม่ได้ออกแบบทุกวันนะครับ ออกข่าวมาปุ๊บ มันสูงมา มีข่าวสูงก็มันก็จะตกมา ทีนี้พอตกคุณก็หาช่วงเข้าซื้อใหม่นะครับ นี่ไม่ใช่เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะ มาบอกว่าวิธีการเข้าซื้ออะไรยังไงคือคุณก็ต้องพิจารณาเองทั้งหมดนะครับ เงินของคุณผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียตรงนี้ ก็พิจารณาการเข้าซื้อ ถ้าเริ่มที่จะทำเขียวแบบนี้แท่งนี้เห็นไหม จากลงสุดแล้วมีเขียว ลงสุดแล้วมีเขียวเนี่ย มันก็เป็นการจุดเข้าซื้อเป็นจุดเราทีนี้เราก็ดูท่องแท่ง confirm อีกสักนิดนึงแท่งนี้ นะครับ แท่ง confirm ทีนี้ก็เริ่มเข้าซื้อได้ ทีนี้ก็ถือไว้ครับ แต่ตอนนี้เป็นช่วงขาขึ้น เทรนนะเทรนถ้าเป็นเทรนกราฟตรงนี้ นี่ก็คือช่วงขาขึ้นนะครับเทรน รอบใหญ่ก็ขาขึ้น นะครับ จนกว่าจะมีข่าวไม่ดีแหละ หรือว่ามีข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะทำให้กราฟมันตกอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้ก็น่าจะ sideway อยู่ช่วงขาขึ้นแบบกรอบเล็ก ๆ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ก็จะดูเหรียญมันแต่ยังไม่แพงนะ 0.2 นะครับ 0.2 0.18 ตอนนี้ 0.18 คูณ 32 ก็เหรียญละประมาณเกือบๆ6บาท 5 บาทปลายๆนะ
นั่งเก้าอี้สบายกว่า
ถ้าอยากจะเข้าไป ลองดูศึกษาดูก็ได้ครับ ตอนนี้น่าสนใจอยู่เนาะ แต่ตัวที่เป็นขาขึ้นแบบชัดเจนที่สุดตอนนี้ก็เพราะมันลงมาหลายวันนะครับ เมื่อวานซืนมั้งที่มีข่าวว่าโดนแฮ็กนะครับ แล้วก็ dev ก็ทำการกู้ระบบไว้ได้ แล้วก็ตอนนี้ก็คือไอ้ PVU นี่มันจะบอกว่ามันเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเกือบทุกวันนะครับ เราไม่สามารถจะเอาตารางของมันมาบอกกันได้เลย แต่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นประมาณนี้เลย ผมก็ได้คุยกับน้องๆในกลุ่มแล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่เขาจะชอบ มาบอกติดตามข่าวในกลุ่มอ่ะ ตอนนี้ตารางใหม่ก็จะเป็นทุกๆ4ชั่วโมงนะปรับกลุ่มใหม่นะปรับกลุ่มใหม่ นี่ใช่ไหมเป็น4กลุ่มนี่ครับ ก็เมื่อวานเนาะเมื่อวานซืน ถ้าเปลี่ยนกลุ่มใหม่ก็ประมาณนี้แต่เปลี่ยนเลข15นี้เป็น35นะ แล้วก็จากเปลี่ยนเวลาจาก15เป็น35ครับส่วนการนี่แรนดอมยังไงก็จำไม่ได้แล้วเพราะไม่ได้หาหลายวันแล้วก็ไม่สนใจมันแล้วขี้เกียจดูนะครับเพราะมันให้เราหาแค่วันละชั่วโมงเองไม่ใช่วันละชั่วโมงรอบละชั่วโมง นะครับผมก็ไม่ได้เฝ้าแหละทีเนี้ย นึกออกไหมไอการหาการมันหายากไอชั่วโมงหนึ่งมันพอถึงรอบมานั่งหาการนี่ก็ไม่ใช่นะไม่ได้นั่งเฝ้าขนาดนั้นนะครับ เนี่ยเหมือนสมมติผมอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยผมก็เข้ามาช่วงเมื่อกี้ผมก็เข้ามาแล้วตอน 7:35 ผมก็ทำ quest ผมเรียบร้อยแล้วรดน้ำไปหมดแล้วขี้เกียจหาถ้าขี้เกียจหาก็ เอาที่คือมันโดนหารไปเยอะแล้วอะอัตราการ drop LE อะนะครับเนี่ยตามนี้ครับจำนวนครั้ง ก็ให้ดีๆก็เนี่ย ยังโดนหารน้อยอยู่แต่พอ50กว่า74ถึง74เนี่ยก็ หายไปเยอะแล้ว พอ75ตรงนี้ก็ หารไป25แล้วแต่ใครที่ได้100ไปกดที่100กว่านะอย่ากดเลยครับ เก็บ LE ไว้ดีกว่า <laughs> เพราะมันแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วครับแล้วบางคนมาบ่นในกลุ่มว่าได้0ได้0 LE 0 LE คือแน่นอนครับคุณไม่เหลืออะไรแล้วฮะ คุณเหลือแค่ 2% น่ะแล้วคุณไปกดได้อันละ9อ่ะคุณจะเหลืออะไรล่ะคุ้มไหมล่ะถ้าคิดว่าคุ้มอยู่ก็กดดูนะเพราะว่า100ถังน้ำที่คุณซื้อมันเท่ากับใช้พอรู้สึกประมาณ50 LE ไหม50ใช่ไหมก็2ต่อ1นะครับก็ถ้าเทียบคุ้มก็ลองกดดูเนาะ นะครับรู้สึกว่าได้ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ100ใช้50ก็ ถ้าได้ขึ้นได้ทั้งหนึ่งก็คือคุ้มอ่ะนะอ่ะคิดอย่างนั้นแล้วกัน <laughs> ถ้าได้มันขึ้นในเลขหนึ่งแต่ส่วนใหญ่มาโชว์ขึ้นเลขศูนย์หมด ผมก็นะครับคุณต้องศึกษานิดนึงให้คุ้มนะครับก็พยายามกดหาหน่อยแล้วกัน1ชั่วโมงนั้นน่ะมันมีอยู่แล้วล่ะ ที่ไม่เกิน100อะครับผมก็พอหมดเวลาผมอันไหนไม่ถึง100ผมก็กดพยายามหาตาม rate นี้ก่อนนะเนี่ย rate นี้ครับ rate นี้เลยนะเอาตาม rate นี้นะน้องบอสนี่หาข้อมูลมาดีมากเลยเขา ใครที่ได้เขาเป็น scholarship ของ Axie ก็ดีใจด้วยนะเป็นน้องที่เก่งคนหนึ่งก็ขยันนะครับโอเค ประมาณนี้นะ ผมแล้วก็ผมก็ขาย นี้ไป โพสต์ตั้งขายว่าเมื่อวานตอนค่ำเองนะ เนี่ย จะถือไว้ พอมันช่วงขาขึ้นแล้วก็พอขายเนี่ยมันตั้งขายไว้139โดนหักไปประมาณ4ใบนะครับ3ใบโดนหักไป3ใบ โอเค แค่นี้ก่อนเช้านี้นะครับ สวัสดีทุกคน ขอไว้ ลงทุนแบบปลอดภัยทุกคนนะ อย่ารีบนะครับ ดูก่อน ดูก่อนใจเย็น ศึกษาจากหลายๆ หลายๆช่องนะครับ เป็นแนวทางนะ อย่ารีบนะครับการลงทุนศึกษาก่อน ย้ำว่าต้องศึกษาก่อนนะ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณ และตัดก่อนการตัดสินใจ และใช้ความรู้ทั้งหมดทุกอย่างที่มีก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ